และนี่คือ 3 วิธีที่ทำให้คุณเป็นคนเก่ง และเป็นอัจฉริยะมากขึ้นทำตามนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ เลือกมาก่อนครับว่าคุณอยากจะเป็นอะไร และในสิ่งที่คุณอยากเป็นมันจะมีวิถีชีวิตแบบไหน มันมีความคุ้มค่ายังไงที่คุณจะต้องแลกเวลา และก็แลกการลงทุนต่างๆ เพื่อให้ได้เป็นสิ่งนั้นครับ และขั้นตอนที่2ครับกำหนดงานและกำหนดมาตรฐานที่คุณจะต้องไปเป็นมัน จะต้องทำมันนะครับ เช่น คุณต้องไลฟ์สดทุกวัน คุณต้องทำคลิปวิดีโอ คุณต้องอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่มันเรียกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น คุณอยากจะเติบโตระดับ 5 คุณต้องปรับมาตรฐานระดับ 5 ครับ คุณอยากเติบโตระดับ 10 คุณต้องปรับมาตรฐานที่ระดับ 10 ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำหนดมาตรฐานมาก่อนนะครับ บางคนเนี่ยทำไปก่อนเลยโดยที่ไม่กำหนดมาตรฐานครับว่าจะต้องเป็นอะไร มาตรฐานเป็นสิ่งที่กำหนดว่ารายได้ของคุณจะเติบโตมากแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นกำหนดสิ่งนี้ก่อนค่อยลงมือทำมันนะครับ และขั้นตอนที่3นะครับ หาวิถีทางที่คุณจะพัฒนาตัวเองมากที่สุด เพื่อให้ได้ไปเป็นมาตรฐานนั้นที่คุณอยากจะเป็นครับ เช่น คุณอยากเป็นนักขายที่เก่งมาก คุณอาจจะต้องเรียนคอร์สการขายสัมมนาการขาย หรืออาจจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับการขายให้มากขึ้น รวมไปถึงการไลฟ์สด และการทำคลิปวิดีโอเพื่อฝึกปิดการขายมากขึ้นครับ หาหนทางเพื่อพัฒนาสิ่งนั้นอยู่เสมอ เพื่อให้สิ่งนั้นมันดีมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณนะครับโฟกัสไปที่การเติบโตครับ การเติบโตก็จะมากขึ้น และสุดท้าย เมื่อคุณฝึกสิ่งนี้ได้อย่างน้อย 90 วันครับ คุณจะเป็นคนที่เก่งมากขึ้นครับ โดยที่คุณคู่ควร เพราะว่าคุณมีมาตรฐานครับ และคุณก็มีความเชื่อ คุณมีความคิด คุณมีการพัฒนาตัวเอง คุณคู่ควรครับ ใครเห็นด้วยพิมพ์เลยครับว่าเห็นด้วยโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ